สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้แม่โทมัส พาเพื่อนๆออกมาเดินชมป่านะทุกคน ธรรมชาติ เดี๋ยวแม่โทมัสจะเดินไปอีกเมืองหนึ่งนะทุกคน อันนี้แม่โทมัสมาดูว่า ดอกไม้เนี่ยมันดอกไม้ป่านะทุกคน มันจะขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะ เดี๋ยวแม่โทมัสต้องไป search ดูใน Google แม่โทมัสจะดูว่าเมล็ดเนี่ย แม่โทมัสจะเอาไป ปลูกที่เมืองไทยได้ไหมนะที่สวนน่ะ แม่โทมัสจะลองดู เนี่ย อันนี้มันยังอ่อนนะทุกคนใช้ไม่ได้ อันนี้ถ้าเม็ดดำๆนี่คือแก่แล้วเนี่ย แม่โทมัสก็จะ เดี๋ยวให้มันรอให้มันสักแก่มากสักหน่อยนึงนะ แม่โทมัสจะเอาถุงมาแล้วแม่โทมัสจะเก็บ แล้วแม่โทมัสก็จะเอาไปปลูกที่ประเทศไทยนะทุกคน ที่เมืองไทยนะ ลองดูนะไม่เสียหายใช่ไหมทุกคน แค่เอาเมล็ดไปหว่าน แถวริมคลองอ่ะทุกคนนะ ให้มันขึ้น เพราะว่าอันนี้มันขึ้นเองทุกปีนะทุกคน แม่โทมัสคิดว่าประเทศไทยคงจะได้เหมือนกันนะ1 ปีนะ เนี่ยทุกคน <laughs> มันระเบิดเลยนะถ้าเกิดว่ามันเนี่ยเดี๋ยวแม่โทมัสจะเอาถุงมานะทุกคนนะ แต่ไม่ใช่วันนี้นะทุกคนวันหน้าเดี๋ยวแม่โทมัสมาเดิน เอาไปให้พี่สาวปลูกที่ประเทศไทยนะทุกคน เนี่ย ถ้าซื้อเนี่ยจะแพงนะแม่โทมัสเห็นในนี้เขาขายเหมือนกันนะทุกคน วันนี้ไม่ได้เอาถุงมาหานะมาเดิน เดี๋ยวแม่โทมัสทางนี้ก็มีค่ะเดี๋ยวนะพาเดินไปดู อันนี้จะเป็นสะพานนะ สะพาน คริสเตียน ลงไปนี้ก็จะเป็น Iller นะทุกคน เยอะมากค่ะเพื่อนๆดูสิคะ เดี๋ยวแม่โทมัสจะดูอีกดอกเนี่ยเมล็ดอุ้ยเสียดายค่ะกระจายเลยนะทุกคนดูสิ มันกระจายระเบิดออกมาเลยอ่ะ เห็นไหม เขาจะกระจายเมล็ดเดี๋ยวแม่โทมัสต้องมาเก็บแล้วนะเก็บเยอะๆนะทุกคน แล้วแม่โทมัสจะเอากลับไปเมืองไทยด้วยนะเอาไปหว่าน ที่สวน นะให้มันเกิดที่สวนนะริมคลอง แม่โทมัสนะ เวลานั้นจะได้ดูนะ เป็นของฝันของฝากจาก ของเยอรมันนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหมคะแม่โทมัสคิดว่าเกิดนะ เขาจะเกิดทุกปีนะของเยอรมันเนี่ย มันจะขึ้นเองตามป่านะทุกคนแต่เขาคงจะมีชื่อนะเดี๋ยวมา อันนี้ยังไม่แก่นะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสจะเอาถุงมานะกับเดี๋ยววันไหนพาหมาม่ามานะลูกนะมาเก็บ แม่โทมัสจะเอาไปปลูกที่ประเทศไทย เอาไปให้ทานเตอร์ปลูก นะ เอาไว้นั่งอย่างเงี้ยแล้วมันจะขึ้นเองนะทุกคนทุกปี ให้แม่โทมัส ไม่ลองก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าเราลองเอาไปปลูกถ้ามันสวยงามอ่ะเพราะที่เมืองไทยถ้ามันขึ้นเองอ่ะเราปลูกสักประมาณ หนึ่งงานนะทุกคนนะหรือว่าหนึ่งไร่นะจะสวยมากเลยปลูกให้เต็มแปลงสนามน่ะ เอาไว้นั่งดู <laughs> เดี๋ยวแม่โทมัสจะเลาะเก็บนะใส่กระเป๋า <laughs> เอาไปตากแดดไว้นะทุกคน เดี๋ยวไม่แน่ถ้าแม่โทมัสกลับประเทศไทยจะเอาไปให้พี่สาวนะทุกคน เอาไปหว่านที่สวน ริมคลอง เอาไปหว่านไว้แถวริมคลองนะลูกนะ แล้วไปนั่งดู ในเวลานั้นทุกปีเรา ต้นมันแก่เสร็จนะเราตัดหญ้าทิ้งเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกอ่ะเพราะเมล็ดมันจะร่วงอ่ะ เหมือนที่นี่เหมือนกันเขาก็จะขึ้น ทุกปี พอแล้วค่ะแม่โทมัสทำดูเฉยๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงแม่โทมัส สักประมาณอาทิตย์นะหรือ2 อาทิตย์แม่โทมัสจะลงมาดูใหม่ถ้าเราไม่เก็บนะทุกคนมันจะเด้งออกเลยจากเนี่ย มันจะแก่แล้วมันจะแน่เรามันจะไม่ได้นะทุกคนเนี่ย เสียดายวันนี้แม่โทมัสไม่เอาถุงมาคันตูฮาปะเปียจะไปเทมโป นี่ กระดาษทิชชู่ก็ยังดีนะทุกคนห่อ เห็นไหม เอาไปให้ ไปปลูกนะทุกคนเนาะ เป็นความคิดที่ดีนะคะทุกคน แม่โทมัสชอบเป็นคนที่ชอบดอกไม้นะแล้วจะได้เป็นของขวัญนะ ของเยอรมัน ถ้าแม่โทมัสเนี่ยจะเอาให้หมดเลยนะถ้าทุกคน มาเก็บเมล็ดให้หมดเลยเนี่ย เอาไว้เวลากลับเมืองไทยเอาไปหว่าน เนี่ยค่ะ มีเยอะค่ะนะแม่โทมัสไปเดินที่ป่ามีทุกที่เลย มีทุกที่เลยค่ะ ไปดูให้ผู้ชมดูสิน่ะเห็นไหม เขาก็จะเด้งออกมา เนี่ย ได้ความคิดที่ดีนะเพื่อนๆ แม่โทมัสจะเอากลับประเทศไทยด้วยเมล็ดเนี่ย เอาไปหว่านที่สวนนะ เราไม่ต้องซื้อเม็ดพันธุ์นะทุกคน ถ้าเราซื้อน่ะ พวกดอกดาวกระจายน่ะกิโลหนึ่งแพงนะทุกคน เมล็ดเขาอะ เอาไปให้พี่สาวปลูก เอาเป็นไปเป็นพันนะทุกคนนะ มันจะได้ขึ้นทุกปี แต่นี้เราต้องมาเลือกเอาเมล็ดที่มันดำๆนะทุกคนนะ เนี่ย อันนี้มันเริ่มแก่แล้ว อันนี้ยังไม่เด้ง อันนี้เด้งแล้วลูก มาดู มาถ่ายตรงนี้ผู้ชมดูสิ เห็นไหม เห็นไหม ก็ยังนะทุกคน สวยแม่โทมัสชอบนะ จะลองเอาไปเพาะปลูกที่ประเทศไทยนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เดี๋ยวมันก็จะโรยราแล้วเพื่อนๆ ว้าย ชมสวน ชมนก ชมไม้เนาะ ที่ประเทศไทยน่ะ แม่โทมัสอยากจะให้มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย แถวริมคลองแม่โทมัสน่ะทุกคนนะ ติดน้ำอ่ะ ปลูกได้ โอเค ลูกชาย เดี๋ยวไปเดินทางนั้นกัน ทางนั้นก็สวย ถ่ายให้ผู้ชมดูสิ ใส่กระเป๋าไว้ โทมัส เดี๋ยว 1 อาทิตย์เรามาที่นี่นะ มาพาแม่มาเก็บด้วย แม่โทมัสจะเก็บ โอเคค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเดินลำธารลูก อันนี้มันเป็นลำธารนะทุกคน เป็น Iller นะ เป็นคลองนะ คลองหลังบ้านแม่โทมัสเดินมา ถ้าเราจะขึ้นข้างบนนี่เราก็ขับรถไปหลายหลาย ไปอีกเมืองหนึ่งนะทุกคนนะ ถนน สะพาน ผึ้งนะทุกคน กำลังมาหาเกสรดอกไม้ แล้วก็ที่เราได้กินน้ำผึ้งกันก็อย่างนี้นะทุกคนนะ อันนี้เกสรดอกไม้ ว้าย เห็นไหมมันกระจายไปหมดเลย ว้าย เมล็ดนะมันกระจายนะลูก ถ้ามันแก่นะมันจะเด้งหนีแม่เลยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บทางนั้นกัน
Was machen Sie?
Sag ich zum Wald, aber ich hab zu oft gesagt. Also wenn ich 70 Kilo
Vorsicht, Rennfahrer!
3 Jahre
เมล็ดนะทุกคน เอาไปปลูกประเทศไทย ผึ้งนะทุกคน จักรยานนะทุกคน เป็นทั้งทางน้ำทั้งจักรยานอ่ะ แม่โทมัสอยากพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างนะสวยนะแต่แม่โทมัสกลัวทุกคนเนาะ กลัวลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ เนี่ยนะ เดินเหนื่อย แม่โทมัสก็จะนั่งพักผ่อนนะ มีดอกไม้ด้วย ดอกไอ้เนี่ยที่ว่าเนี่ย ไม่รู้ดอกอะไรนะทุกคน แต่ต้องเข้าไปใน Google แม่โทมัสคลิปนี้ไม่มีอะไรนะทุกคน พาเพื่อนๆออกมาเดินเล่นป่ากับแม่โทมัสชมธรรมชาติของเยอรมันนะ ช่วงฤดูร้อน เดือนหน้าเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคนนะใบไม้มันก็จะเหลืองนะทุกคนนะก็จะร่วง เดี๋ยวยังไงแม่โทมัสจะเก็บภาพบรรยากาศ อีกถ้าจะเดินไปน้ำตกจะไหวไหมทุกคนนะ ตรงเนี้ยทานน้ำเดี๋ยวจะลงไปถ่ายเก็บภาพนะทุกคน เนี่ยลงไปได้ไหมเนี่ยเพราะแม่โทมัสกลัวนะทุกคนลื่นล้ม ไม่ได้นะทุกคน กลัว พอจะไหวไหม แม่จะลงไหวไหมลูก ลงไปเก็บภาพป่ะ ลงไปสักหน่อยแม่โทมัสชอบผจญภัยมาแล้วค่ะทุกคน สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ลงมาเลยลูก สวยมาก นี่คือ Iller นะทุกคนลำธาร Iller ไม่มีปลานะทุกคน มีปลาไหมอยากถามว่ามีปลาไหมไม่มีนะรู้แล้วมันเดินขึ้นทางนั้นอ่ะมันไอ้นี่แม่โทมัสต้องเดินเลาะไปขึ้นทางนั้นเลยทุกคน ลงมาเลยทางนี้ทางนั้นมันขึ้นง่ายโอเคลูกรหัสแดงนู้นไปคลิปรหัสไปทางสวยไหมทุกคนลำธารสวยนะคะแม่โทมัสชอบมาที่นี่นะมาเดินนานแล้วแม่โทมัสไม่ได้มาเดินอ่ะวันนี้เลยชวนลูกชายออกมาเดินนะทุกคน ชมบรรยากาศลำธารกับแม่โทมัสนะอันนี้มันเป็นคลอง Iller ทุกคน เขาเอาน้ำเนี่ยไปทำไฟฟ้านะ ใช้กันในเมืองนี้ แล้วก็ทำน้ำประปาใช้กันในเมืองนี้นะทุกคน โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้แม่โทมัสฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ชื่อช่อง Phannee แม่โทมัส Family ค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายและก็รับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัส เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.